โยมาอยู่กันในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมอันนี้ก็ครบแล้วนะครับผม7วัน login มานะครับผมก็ได้เป็น skin ปืนนะก็เดี๋ยวมาใส่แล้วก็มารับมาใส่มาเล่นเลยครับผมว่าจะเป็นไงบ้างนี่ครับผม skin ปืนสุดยอดไปเลยโอเคนี่ครับผมเป็น skin AN94 นะครับผม Bliss Popper โอเคนี่ครับผมใส่ไล่ยิงคนเลยทั้งเกมครับผมวันนี้เดี๋ยวเล่นโหมดจานดับนะครับผมก็เดี๋ยวมาลองเล่นดูเอ้ยเดี๋ยวปืนผมขอดูมาขอดูความเท่นิดนึงนี่ไงมาถือมามันกดถือตรงไหนวะนี่ใช่ปะแสดงล็อบบี้ครับผมนี่ไงโอ้โหอย่างเท่มามี skin ปืนแบบนี้ครับผมแล้วจะกลัวอะไรล่ะเดี๋ยวมาดูใหม่ดิเพิ่มค่าสถานะอะไรบ้างครับผมความเร็วเคลื่อนที่ลดลงครับผม magazine แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นนี่แหละที่ต้องการครับผมโอเคแต่ถ้าเป็นปืนแบบเด่นๆไม่ใช่เป็นปืนที่หลักๆจะดีมากครับผมเช่น FAMAS หรือว่าเอคง AK อะไรเงี้ยครับผมจะดีมากเพราะว่าปืนนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นไงแต่มันแจกมาก็ต้องเล่นหน่อยละกันเฮ้ยโอ้โหปืนผมหายไปไหนนะผมจะเอามาถือเท่ๆเดี๋ยวโอ้มาถือไว้ครับผมมาเจอกันในจ่ายดับ CC ครับผมเจอกันเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเจอกับแรงตันอีกละแต่ว่าผมมี skin ปืนแล้วไงอย่าไปกลัวไปเจอกันในเกมจัดไปมาครับผมนี่นะแรงแบบโอ้โหตันทุกคนครับผมแต่อย่าไปกลัวเรามี skin ปืนอยู่ครับผมแรงตันป่ะแบบนี้เขาเรียกแรงตันป่ะเฮ้ยดูปืน AN ผมก่อนอยู่ไหนวะมีให้เล่นปะเนี่ยเอ้าตลกละถามจริงไม่มีให้เล่นอ่ะโอ้โหโอเคช่างมัน <laughs> ตลกเลยกูโอเคกดเข้ามาละก็เล่นหน่อยแล้วกันโอเคเว้ยกระตุกเคี้ยอะไรนะโอเคเว้ยเอ้าอะไรวะคืออะไรอยู่ๆก็หลุดออกมาโอเคเดี๋ยวไปเล่นโหมดอื่นแล้วกันนะครับจะเล่นปืนนี้ไงโอเคแป๊บนึงโอเคครับผมสรุปละเล่นในโหมด1-1ดีกว่ามาหาห้องไวดีครับผมผมอยากเล่นเลยไงแต่ไม่รู้มันจะมีปืนให้เลือกหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวขอดูแป๊บนึง AN94 กูว่าไม่มีอีกละถามจริงไม่มีจริงๆเหรอวะโอ้โหมาช่างมันครับผมไม่มีก็ไม่ต้องมีก็เดี๋ยวมันได้รู้โอเคเดี๋ยวมันได้รู้ผมบอกเลยเจอละเฮ้ยยืนนิ่งด้วยไงพี่แกยืนนิ่งก็โดนปั๊มนะโอเคนี่ครับผมยืนนิ่งก็โดนปั๊มบอกเลยปั๊มปตทโอเครอก่อนครับผมทำไมมันยืนนิ่งวะผมเซ็งตรงปืนไม่มีนี่แหละโอ้ยคือมันจะแจกมาทำไมในเมื่อกูไม่ได้เล่นให้ไปเล่นในโหมดไหนครับเว้ยยืนนิ่งให้ผมปั๊มเลยเหรอโอ้โหเกรงกลัวขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหหมดแม็กยังไม่ตาย <laughs> ถ้ายิงไม่โดนหัวหมดแม็กก็ไม่ตายครับผมคิดมา โอเค ถึงรอบผมเลือกละทำไมมันไม่เล่นวะ คือเลือกปืนมาแต่ไม่เล่นครับผมโอเค งั้นก็ลงไปแล้วกัน พูดเปลืองน้ำลายละ เจ็บคอละ โอเค ปืนไหนดีอะ นี่ครับผมฟาร์มาสเอ้า โอเค อันนี้ผมไม่ทันได้เลือกปืนนะเนี่ยมันเลือกปืนมาให้ผมเอง โอเค มันยืนนิ่งให้ผมปั๊มก็จบไวดีครับแบบนี้ จบไวดีครับโอ๊ย โอ้โห ไม่ตาย โอเค มา อีกวินหนึ่งอีก เอ้ย ไม่ใช่ดิ มัน5ราวใช่ปะ5ราวก็อีกราว อีก2ราว แล้วก็จบ มา ตามนั้นครับผม อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเลยสรุป คือผมจะมาเล่นไง จะมาเล่น skin ปืนนั้น แต่แบบเดี๋ยวค่อยว่ากัน เนี่ยดูดิ มันชอบล็อกให้ผมแบบ ผมจะยิงหัว ดูดิ ดูดิ ล็อกตัวครับผม ทำไมวะ โอเค คือมันไม่มีระบบล็อกหัว <laughs> แบบนั้นก็น่าจะโกงเกินนะ ระบบล็อกหัวครับผม คือมันลากยากจัดเล่นในคอม โอเค ผมก็ไม่ถนัดไง โอเค ปืน AN อะไรพวกนี้มันไม่ค่อยมีให้เล่นนะครับ ก็คือไม่รู้ทำไม โอเค มา อยากได้เป็น skin ปืน AK โอ้โห เจมันฉลาดอะไรแบบนี้ มันรู้นะครับผม โอเค หัว สวย มันรู้ เอ้ย โอ้โห จบยัง มันรู้ว่ามันแจกมา คนไม่ค่อยได้เล่น มันก็เลยแบบ เอาไปเหอะ แจกไป นี่ครับผม ถือปืน เอาไปถือโชว์อย่างนั้นนะ มันมีโหมดไหนที่เลือกปืนได้บ้างวะ โอเค มา ไม่ได้เล่นครับผม GM มันเลยฉลาดไง ถ้าเป็นปืนหลักๆ มันก็ไม่แจกหรอกใช่ปะ ปืนลูกซอง ปืน AK อะไรเงี้ย โอเค มันไม่แจกหรอกครับ มันแจกแต่ปืนที่คนไม่เล่นกันอะ โอเค เดี๋ยวดูได้มีกิจกรรมอะไรอีกบ้างครับผม เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ กิจกรรมเติมครับผมข้ามเลย เราไม่เติมสายฟรี โอเค มันมีกิจกรรมมาใหม่ด้วยภารกิจอะไรสักอย่าง แป๊บนึง อยู่ไหนแล้ววะ ที่มันให้เล่นแจกรถด้วยอ่ะเมื่อกี้ แต่ว่ารถผมก็ไม่ใช้อยู่แล้ว ไม่รู้อยู่ไหนละ นี่หรือเปล่า 6 ปีอะไรสักอย่างครับผม โอเค เสียดายครับผม skin ปืน skin ปืนที่ไม่ได้ใช้ โอเค ปืนอะไรนะ โอเค ออโรล่า อะไรสักอย่าง โอเค อย่างว่าเนี่ย ภารกิจรถ ภารกิจได้ skin รถครับผม มอไซค์ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับผม ตามนี้ เนี่ยของก็คือทั้งตัวนี่เป็นของฟรีหมดนะ เอ้ย เดี๋ยวนะ กูไม่อยากเล่น โอเค เนี่ยผม ท่าเต้นก็ได้มาละ โอเค ตามนี้แล้วกัน ไม่มีอะไรครับผม ก็คือมานั่งดูบ่น มานั่งดูผมบ่นแล้วกัน แล้วก็มาให้ดูว่ามันแจก skin มาครับผม แต่ว่าเป็น skin ปืนที่คนไม่ค่อยนิยมเล่นกัน ถือว่า GM ก็ค่อนข้างฉลาดอยู่ครับผม 7 วันผม โอเค ดีมาก เจอกันไปละ ชิวๆ